จริง สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้า/บ่าย ประจำวันที่ 10 มกราคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับรอบเช้าก็คือ 3 กับ 6 4 กับ 7 30 31 32 34 36 37 60 61 63 65 67 360 476 147 371 นะคะ จับคู่ก็ 3773 3443 6446 6776 นะ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 5 กับ 8 40 41 42 46 47 48 49 70 71 72 74 75 76 78 นะคะ 5 กับ 50 51 52 80 81 82 เนาะต่อไปบ่าย 3 กับ 8 กับ 3 6 กับ 1 ที่จริง 8 กับ 1 3 กับ 6 นะ เราจับ 8 กับ 3 ให้นะคะ 80 81 82 83 85 86 30 31 33 35 36 38 681 813 360 315 สำหรับ VIP บ่าย 5 กับ 8 2 กับ 1 ที่จริงมัน 2 กับ 5 8 กับ 1 นะจับคู่ไขว้ง่ายๆสั้นๆก็ได้ 8118 8558 8228 1551 เนาะ3ตัวก็ 815 หันเราอยู่ในนั้นแหละนะ 251 281 582 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ VIP เช้า นิเคอิเช้า/บ่าย เน้น 8 กับ 1 นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ